เอาละครับต่อมาเนาะจะเป็นวิธีการที่ว่าเราจะใช้ มีเฮแต่ละสูตรนะครับใช้สูตรไหนบ้าง ช่วงไหนบ้างนะครับอย่างที่เริ่มแรกที่ผมได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าว่าเพื่อนๆปลูกพืชปลูกไม้ผลปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองนะครับไม่ได้ทานไม่ได้ปลูกไว้เพื่อจำหน่ายการพาณิชย์แบบว่า ยิ่งใหญ่อะไรมากนะครับปลูกไว้เป็นผักสวนครัวไว้ทานในบ้านนะครับเหลือก็เอาไว้จำหน่ายบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆจบที่มีเฮสูตรหนึ่งแล้วก็มีเฮสูตรสองได้เลยนะครับฉีดพ่นสองสูตรนี้ตั้งแต่เริ่มปลูกไปจนกระทั่งเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มีเฮสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าอะไรนี่เลยนะครับในกรณีที่เพื่อนๆปลูก เอาไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับหรือว่าปลูกในแบบเล็กๆไม่ได้ปลูกในเชิงพาณิชย์เพื่อที่จะส่งจำหน่ายแบบตันสองตันอะไรอย่างนี้นะครับมีเฮสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะครับสูตรนี้พระนางจบนะครับ มีเฮสูตรสองนะครับจะเป็นมีเฮที่ใช้ร่วมกับทุกสูตรได้เลยนะครับ ร่วมสูตรหนึ่งร่วมสูตรสองร่วมสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าใช้มีเฮสูตรสองร่วมกันได้เลยนะครับมีเฮสูตรสองเนี่ยจะเป็นการป้องกันแล้วก็ รักษาโรคเชื้อรานะครับถ้าเราฉีดพ่นทุกครั้งที่ว่าเราฉีดพ่นมีเฮโดยที่ผสมมีเฮสูตรสองไปด้วย เพื่อนๆจะหมดปัญหานะครับในส่วนของโรคเชื้อราใน สวนของเพื่อนๆนะครับดังนั้นมีเฮสูตรสอง จะใช้กับทุกสูตรที่ว่าเพื่อนๆจะใช้มีเฮนะครับ ทีนี้ต่อมาสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกในเชิงที่การพาณิชย์นะครับการจำหน่ายนะครับปลูก ปริมาณแปลงสวนเยอะๆจำหน่ายทีนึงสี่ห้าหกตันเจ็ดตันอย่างเงี้ยนะครับ หลักๆนะครับจะอ้างอิงก็คือทุเรียน มังคุด ลองกอง อะไรอย่างเงี้ยพืชไม้ผลนะครับ ลำไยอะไรพวกเนี้ยนะครับเริ่มแรกนะครับหลังจากเพื่อนๆเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าสู่กระบวนการแต่งกิ่งทำใบอะไรเนี่ยให้เพื่อนๆใช้มีเฮสูตรหนึ่งแล้วก็มีเฮสูตรสองนะครับในการที่จะเริ่มสะสมอาหารนะครับ เมื่อเพื่อนๆสะสมอาหารนะครับสร้างยอดได้ สองถึงสาม ยอดแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงของการ ติดดอกนะครับเมื่อเข้าสู่ช่วงอาการติดดอกนะครับให้ขยับมีเฮสูตรหนึ่งออกมานะครับแล้วก็ใช้มีเฮสูตรสามนะครับสูตรส่งเสริมการออกดอกร่วมกับมีเฮสูตรสองเข้าไปแทนนะครับมีเฮสูตรสามก็จะช่วยในการออกดอกได้ดียิ่งขึ้นนะครับการผสมเกสรทำได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับลดการหลุดร่วงของดอกนะครับ เมื่อการทำดอก ได้ดีนะครับการผสมเกสรสมบูรณ์นะครับดอกสมบูรณ์ดีนะครับ ต่อมานะครับก็จะส่งผลต่อการติดผลนั่นเองนะครับเมื่อเราทำดอกดูแลดอกให้สมบูรณ์ดีการติดผลก็จะมากขึ้นเข้าไปนะครับมันเป็นผลที่พลอยได้อยู่แล้วนะครับเมื่อเราดูแลดอกดูแลเริ่มแรกนะครับเราดูแลสะสมอาหารด้วยมีเฮสูตรหนึ่งมานะครับต่อเนื่อง นะครับ เมื่อถึงระยะนะครับเมื่อถึงอายุต้นก็จะเข้าสู่การติดดอกนะครับเมื่อเข้าสู่การติดดอกเราก็ใช้มีเฮสูตรสามนะครับมาในการดูแลนะครับในส่วนของดอกทุกอย่างทุกกระบวนการของการติดดอกนะครับ เมื่อเข้าสู่การติดดอกเสร็จสมบูรณ์นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มติดผลนะครับเท่ามะเขือพวง นะเมื่อเริ่มติดผลเท่ามะเขือพวงแล้ว ให้เพื่อนๆ เพิ่มนะครับมีเฮสูตรสี่นะครับสูตรขยายขนาดผล นะ จะใช้สองสูตรนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับให้เพิ่มมีเฮสูตรสามเข้าไปด้วย นะครับ ในช่วงที่ไม้ผลเริ่มติด ติดผลนะครับให้ใช้สูตรสองสูตรสามแล้วก็สูตรสี่นะครับ โดยอัตราส่วนของการผสมนะครับในช่วงที่จะขยายผลเนี่ยนะครับก็คือมีเฮสูตรสอง สองร้อยลิตร มีเฮสูตรสอง สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็มีเฮสูตรสาม หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็มีเฮสูตรสี่ สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับนี่คืออัตราส่วน สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกไม้ผลนะครับทุเรียนมังคุดลำไย เงาะนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงติดผลนะครับ แนะนำให้ใช้สามสูตรนี้นะครับ สองร้อยซีซี หนึ่งร้อยซีซี สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นทุกๆสิบวันนะครับฉีดพ่นสูตรนี้สามตัวนี้ไปจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิต นะครับเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการตกแต่งกิ่งนะครับตกแต่งต้นแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทำฤดูกาลใหม่ก็เริ่มสะสมอาหารกันใหม่เราก็ดึงมีเฮสูตรสามกับสูตรสี่ออกแล้วก็ใส่มีเฮสูตรหนึ่งเข้าไปแทนนะครับทำใบ สองถึงสาม รอบก็จะถึงช่วงในการทำดอกนะครับเมื่อเมื่อเข้าสู่ช่วงการทำดอกก็ใส่มีเฮสูตร สูตรสามไปร่วมกับสูตรสอง เมื่อเริ่มติดผลก็เพิ่มมีเฮสูตรสี่เข้าไปนะครับ นี่คือหนึ่งฤดูกาลนะครับในการใช้มีเฮนะครับสวนทุเรียนหลายๆสวนนะครับใช้มีเฮอย่างเดียวไม่ต้องเพิ่มปุ๋ยยาฮอร์โมนอื่นๆใดๆเลยนะครับยกเว้นแม้แต่ว่าบางช่วงบางเวลาอาจจะมีศัตรูพืชมีแมลงมีเพลี้ย ที่เข้ามาระบาดค่อนข้างที่จะหนักนิดหนึ่งก็สามารถที่จะเอา ยานะครับมาฉีดพ่นเพื่อที่จะช่วยจัดการหรือว่าลดปริมาณของศัตรูพืชแมลงนั้นๆออกไปนะครับแต่ถ้าว่าเพื่อนๆใช้มีเฮอย่างต่อเนื่องนะครับอัตราส่วนของแมลงศัตรูพืชเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะว่าในน้ำหมักชีวภาพ หลายๆสูตรหลายๆหลายๆตัวเนี่ยน้ำหมักเขาจะมีกลิ่นนะครับที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วทำให้แมลงศัตรูพืชนั้นไม่ค่อยชอบนะครับมันจะแตกต่างไปกับฮอร์โมนวิทยาศาสตร์นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนั้นนะมันจะดึงดูดแมลงนะครับแต่น้ำหมักหลายๆหลายๆน้ำหมักเลยนะครับมันจะมีสารอยู่บางอย่างอยู่บางบางบางตัวนะครับที่จะทำให้แมลงศัตรูพืชนั้นไม่ค่อยชอบแต่ถามว่ามีมารบกวนไหมมีอยู่แล้วครับนะมันเป็นวัฏจักรของธรรมชาตินะครับมันเป็น เป็นปกติของธรรมชาติที่ว่ามันจะต้องมีแมลงมากัดกินบ้างนะครับแต่ถ้ามันระบาดหนักมากจริงๆก็สามารถที่จะไปหายานะครับทั้งเป็นยาเคมีหรือเป็น ยาที่แบบ ชีวภาพนะครับที่เราสามารถที่จะมีสูตรในการกำจัดแมลงศัตรูพืชที่เข้ามารบกวนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับก็มาแนะนำนะครับมีเฮชีวภาพผลิตภัณฑ์นะครับทั้งห้าสูตรทั้งห้าตัวนะครับที่เพื่อนๆนั้นจะเลือกนะครับนำไปใช้ได้ในสวนของเพื่อนๆนะครับให้มีเฮน้ำหมักชีวภาพดูแลสวนของเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มปลูกไปจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับลิงก์การสั่งซื้อนะครับณตอนนี้ก็เพื่อนๆจะซักทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับพิมพ์ไปเลยครับมีเฮน้ำหมักชีวภาพ หรือเพื่อนๆจะเข้าไปที่ช่องทางของ Shopee ครับเหมือนทางช่องทางของ Shopee เนี่ยบางช่วงนะครับอาจจะมีแบบว่าโปรเลขคู่เนี่ย ถูกนะครับราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับปกติเนี่ย แพ็คคู่นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแต่บางช่วงใน Shopee เนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามสิบ บาทนะครับเพื่อนๆลองกดลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ตรงที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็เข้าไปดูว่าในแอป Shopee ที่เพื่อนๆกดไปนั้น ได้ราคานี้หรือเปล่านะครับส่วนมากราคาเลขคู่เท่าที่ผมเข้าไปเช็คมาจะได้ราคาประมาณนี้นะครับจะประหยัดไปเกือบประมาณสักร้อยกว่าบาทนะครับก็ลองเข้าไปหาดูนะครับก็แนะนำนะครับพยายามใช้ร่วมกับมีเฮสูตรสองเนาะถ้าว่า มีเฮสั่งมีเฮสูตรหนึ่งไปก็สั่งมีเฮสูตรสองไปด้วยนะครับหรือนะครับจะทักมาทาง Facebook นะครับมาก็ได้แต่ว่าทาง Facebook ก็จะต้องได้ราคาเต็มนะครับก็คือสองสูตรก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับจะได้ราคาเต็มเนาะเพราะว่าส่วนลดที่ได้จากแอป Shopee เนี่ยทางระบบของ Shopee เขาจัดส่วนลดให้กับเพื่อนๆนะครับทางบริษัทเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับดังนั้นหากเพื่อนๆอยากได้ราคาถูกนะครับกดที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับระวังสินค้าของปลอมด้วยนะครับกดที่ลิงก์ที่ผมแนบไปให้เพื่อนๆจะได้สินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์มีเฮน้ำหมักชีวภาพนะครับอย่าลืมเพื่อนๆถ้าสนใจสั่งซื้อก็กดไปที่ลิงก์ พาไปสู่ระบบของ Shopee ได้นะครับเผื่อที่ว่าจะได้ส่วนลดด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ